สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องอุเทนพาทำคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาทำ เหยื่อกำจัดหนูนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมทำทดลองใช้แล้วมันได้ผลจริงนะครับก็เลยทำมาเป็น วิทยาทานหรือว่าเป็นความรู้เผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับสูตรที่ผมใช้นะครับก็จะมีนี่นะฮะข้าวสวย นะครับ แล้วก็ปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องนี่ผมใช้ ปลาหนึ่งตัวนะครับ ข้าวสวยเนี่ยผมใช้สองทัพพีนะครับแต่สูตรนี้นะฮะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวแน่นอนนะครับก็แล้วแต่จะปรับตามความเหมาะสม แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้คือ เศษยากันยุงที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่มันหักๆป่นๆแบบนี้นะครับ ปลากระป๋องเนี่ยเราจะใช้ให้ข้าวมันหอมนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เยอะหรือใช้น้อยก็ได้นะฮะแล้วแต่ เพื่อนๆหรือคุณผู้ชมจะ เห็นความตามความเหมาะสมเลยนะครับ เราก็เอาหัก ตัวนี้นะครับหักตัว ยากันยุงนี่นะครับเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาใส่ถุงนะครับแล้วก็ ทุบ นะครับนี่นะครับค้อนนะฮะเดี๋ยวไปทุบ พยายามทุบให้มันแตกให้มันละเอียดมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันนะครับ ข้าว นี่ ปลากระป๋อง แล้วก็อันนี้เป็นยากันยุงที่เราเอาไปทุบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยากันยุงเนี่ยมันจะแข็งหน่อยนะฮะเวลาทุบมันจะทุบยาก นะครับหรือไม่ถ้าเราไม่ทุบเนี่ยเราเอาไปใส่ครกตำก็ได้นะครับแล้วก็โรยลงไปเลย แล้วก็เคล้าให้มันเข้ากัน เราก็จะได้ข้าวคลุกปลากระป๋องผสมยากันยุงลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาปั้นให้มันเป็นก้อนนะครับ เราก็จะได้เหยื่อกำจัดหนูนี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะเอาไปวางไว้บริเวณที่หนูชุกชุมหรือว่าหนูเดินผ่านสังเกตได้นะครับจาก มันจะมีขี้หนูนะฮะเดินผ่านตรงไหนมันจะขี้ตรงนั้นนะฮะมันจะมีขี้หนู ก็เอาไปวางไว้หรือว่า เอาไปโยนไว้บนฝ้าเพดานก็ได้นะครับสำหรับบ้านที่มีที่ฝ้าเพดานมีหนูเยอะนะฮะ ถ้าใช้ไม่หมดในครั้งเดียวเนี่ยเราก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปได้นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาวางไว้ตามจุดที่หนูจะเดินผ่านนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นชั้นเก็บของ นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า อาหารที่เราวางไว้เนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เช้าของวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับ เราก็มาดูนะฮะ อาหารน้องหนูที่เราเลี้ยงไว้เมื่อวานนะครับสี่ก้อน ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ เหลือเศษอยู่นิดนึงนะครับรอย น้องหนูออกมาแทะน่าจะแทะไปหมด และนี่ก็คือบรรยากาศบนฝ้าเพดานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเต็มไปด้วยขี้หนูนี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ขี้หนูเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนกลางคืนเวลาเรานอนเนี่ยนะฮะก็จะได้ยินเสียง น้องหนูมาเดินสวนสนามกันเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเหยื่อกำจัดหนูที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาโยนไว้บนนี้นะครับ และเดี๋ยวอีก หนึ่งสัปดาห์ถัดไป เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เราก็ขึ้นมาดูบนฝ้าเพดานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหยื่อที่เราโยนไว้นะครับเนี่ยนะครับ ไม่เหลือแล้วนะฮะ น้องหนู เอาไปกินหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้นะฮะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เสียง ขบวนพาเหรดบนฝ้าเพดานเนี่ยนะครับ หายไปแล้วนะครับ หายไปแบบเงียบสนิทเลยนะครับ